มีข่าวกันออกมาเป็นรายงานแล้วค่ะว่ากกต.นั้นได้มีการแจกใบแดงแล้วนะคะคุณผู้ฟังคะและคนที่โดนใบแดงค่ะคือคุณมุกดาวันเลื่องศรีนินสสเขตแปดพรรคภูมิใจไทยจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะตอนนี้เนี่ยทางกกต.สั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ด้วยนะโดยมีรายงานออกมาอย่างนี้คุณผู้ฟัง ว่าทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะได้มีหนังสือถึงนายสุเทพบุญยเกียรติผู้ร้องนะคะเรื่องแจ้งมติคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยหนังสือที่ลตนสศูนย์ศูนย์ศูนย์สามทับสองศูนย์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะหมู่สามตำบลนาสารอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชลงวันที่ห้ามกราคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเรื่องแจ้งมติคณะกรรมการการเลือกตั้งความว่า เรียนนายสุเทพบุญยเกียรติตามที่ท่านได้ยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชเขตเลือกตั้งที่แปดซึ่งจัดให้มีการเลือกตั้งไปเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั้น ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชขอเรียนว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีมติให้ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อสั่งให้เพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งหรือว่าเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของนางมุกดาวันเลื่องศรีนินผู้ถูกร้องที่หนึ่งและสั่งให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชเขตเลือกตั้งที่แปดแทนนางมุกดาวันเลื่องศรีนินผู้ถูกร้องที่หนึ่งค่ะและก็ให้ผู้ถูกร้องที่หนึ่งนั้นรับผิดชอบในค่าใช้จ่ายสำหรับการเลือกตั้งครั้งต่อไปด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะขั้นตอนต่างๆเนี่ยคุณผู้ฟังคะก็อยู่ระหว่างการจัดทำคำวินิจฉัยคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะซึ่งก็จะได้แจ้งให้ทราบกันต่อไปนะคะซึ่ง สำหรับ คำสั่งคำสั่งนี้ก็ลงชื่อโดยนายสัญญากรุงแก้วผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชและค่ะคุณผู้ฟังคะก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เลยทีเดียวนะคะที่วันนี้ลงเป็นข่าวกันอยู่สำหรับในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วก็เดลินิวส์และค่ะคุณผู้ฟัง